ไม่ซุงค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อในมาทบกันเต็มเจ้า เมื่อในก็มีผักกาดสองกัดค่ะนะ <laughs> อันนี้ก็ผักกาดจอค่ะผักกาดโกค่ะ เนื้อหมูอุบนะคะเนาะ นะคะเนื้อหมูอุบอ๋อเราต้องเอามาใส่ตั้งในเนี่ยเนาะ เนื้อหมูอุบ ผักกาดเคียงข้างนะ แล้วก็กินกับผักกี้เห็นไหมคะเนาะผักกี้ ผักกี้เขาเตยสวนผักกี้ค่ะพี่น้องค่ะ เขี่ยมไปใจ แล้วก็กินกับหนังป้องหน่อยค่ะ มาค่ะกินข้าวจ้ำกันค่ะ วันนี้ก็กินจอผักกาดจ้าพี่น้องจ๋าแล้วก็ยำ ผักกาดโก ภาษาไทยใหญ่ผักกาดโก เนื้อหมูอุบ ค่ะมากินด้วยกันค่ะ กินนะคะ กินด้วยกันจ้าพี่น้องจ๋า ผักกาดจอ กินกับผักกีมีถั่วเน่าจีมันเนี่ย อืม ผักกาดจอในจอแล้วผักกีค่ะนะ หอม ผักกีเขาก็เอาหลังๆอ่ะ อืมพี่ มันทำผักกาดกู ผักกาดกูใส่ถั่วแตบค่ะนะเนี่ย กับข้าวแบบใต้ๆนะครับอ่ะ อืม ผักกาดคนต้องกินกับหนังป้อง อันนี้ทำเนื้อหมูอุบเหรอ หนังในหวานทนอ่ะ หนึบหนึบนับนับ มันเป็นคาลงค่ะเนาะ ที่เปิ้นมาเฮ็ดพะโล้นั่นนะ เขาแต่เลยตั้งนานอิน ยี่บอกว่า กินก็กินก็เร็ว มันกินกันหมดอะค่ะ หอม หอมผักกี้ ความใต้ห้องหมักปิดในข่าวหน่อยเนาะ <laughs> น้องใจ เผ็ดนะ อืม ตั้งหนังตั้งเอ็น อือหือ กำแต่ใจมือจิบเอาครับ อืม จอมันจอมเลย นี่จุนะ อืม เคยกินหนังแฮม หนังแฮมกำลู หนังในวัน หอมผักกี้เหรอฮะ อืม ผักก็ตักมาหน่อย เมื่อนี้ก็ พบกันได้ก่อนค่ะไว้พบกันแทงคลิปหน้าค่ะพี่น้องขอค่ะใหม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ